สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ชีวิตและครอบครัว บทที่สอง รู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ในวัยของนักเรียนเป็นวัยที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ซึ่งวัยรุ่นเป็นวัยที่เริ่มมีความรู้สึกทางเพศ สนใจเรื่องเพศ และมีการแสดงออกเรื่องเพศมากขึ้น เป็นผลมาจากปัจจัยภายในร่างกายได้แก่ ฮอร์โมน และปัจจัยภายนอกได้แก่เพื่อน ครอบครัว สังคม และวัฒนธรรม หนึ่ง เพศสัมพันธ์ การติดเชื้อ เอช ไอ วี และการตั้งครรภ์ไม่พร้อม สังคมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมทางเพศเปลี่ยนแปลงไปจากปัจจัยต่างๆ ต่อไปนี้ หนึ่ง ปัจจัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ พฤติกรรมของคนเราเกิดจากปัจจัยหลายปัจจัย แต่ปัจจัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงที่จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์มีดังนี้ หนึ่ง ความเชื่อและค่านิยม วัยรุ่นเป็นวัยที่ต้องการการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน อาจถูกชักจูงให้มีพฤติกรรมที่เป็นค่านิยมผิดๆ ได้แก่ การมีคู่รักในวัยเรียน สอง สื่อ ภาพและเนื้อหาของสื่อมีส่วนกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ และอาจมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่แสดงออกมา สาม สิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมบางอย่างอาจนำไปสู่ความเสี่ยงทางเพศ เช่น การอยู่ร่วมกันกับคนรักสองต่อสองที่บ้าน การอยู่ในที่ลับตากับผู้อื่นสองต่อสอง สี่ แรงผลักดันจากฮอร์โมนเพศ เมื่อร่างกายเริ่มผลิตฮอร์โมนเพศในช่วงเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ทำให้เริ่มมีความรู้สึกทางเพศ เกิดความอยากรู้อยากทดลอง สอง พฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ พฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ที่ส่งผลทำให้เกิดการตั้งครรภ์ไม่พร้อม และการติดเชื้อ เอช ไอ วี มีดังนี้ การไม่เคารพสิทธิในเนื้อตัวของร่างกายของผู้อื่น การเสพสารเสพติดหรือดื่มสุราทำให้ขาดสติ การอยู่ในที่ลับตาของผู้อื่น ดูสื่อที่กระตุ้นอารมณ์ทางเพศกับผู้อื่น สองต่อสอง การยินยอมให้ผู้อื่นหรือต่างเพศสัมผัสร่างกายเราจะทำให้เกิดความตื่นเต้นทางเพศ สาม การตั้งครรภ์ การตั้งครรภ์ที่พร้อม หมายถึง การตั้งครรภ์ที่เป็นไปด้วยความยินยอม พร้อมใจทั้งสองฝ่ายประกอบกับมีความพร้อม หนึ่ง อาชีพการงานที่อยู่อาศัย รวมทั้งความมั่นคงของใจ การตั้งครรภ์ไม่พร้อม หมายถึง การตั้งครรภ์ที่อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ ได้แก่ การไม่ป้องกันขณะมีเพศสัมพันธ์ หรือป้องกันแล้วแต่เกิดความผิดพลาด การตั้งครรภ์เมื่ออายุยังน้อย หรือการตั้งครรภ์ที่เกิดจากความรุนแรงทางเพศ เช่น ถูกบังคับ ข่มขืนให้มีเพศสัมพันธ์โดยที่เราเนี่ยไม่ไม่เต็มใจให้ การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยควรเกิดจากความรัก ความเข้าใจ ความยินยอมทั้งสองฝ่าย จะมีเพศสัมพันธ์ต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ และมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ให้เกิดความปลอดภัยโดยไม่ทำร้ายคนอื่นและตนเอง โดยการที่จะไม่ให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการท้องไม่พร้อม การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย การไม่การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยหน้าที่นี้ก็คือนะคะ ครูจะบอกว่าเราควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน เมื่อไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์ให้ปฏิเสธ หรือหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ลับตาคนอื่น ห้ามอยู่สองต่อสอง ถ้าหากไม่สามารถหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก็ให้ป้องกันโดยการใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกวิธีนะคะ การคุมกำเนิดแบบง่ายๆก็คือการกินยา การป้องกันการตั้งครรภ์ การใช้ยาการป้องกันการติดเชื้อ ยังไงกันบ้างนะคะ ลูกๆนักเรียน พอเข้าใจไหมคะ ในในเรื่องที่ครูสอนวันนี้รู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะคะ ครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ช่วงนี้ครูขอให้นักเรียนทุกคนสู้ๆในการเรียนออนไลน์นะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมกันนะคะ อนุบาลรือเสาะขอขอบคุณค่ะ